ด่วนหลังจากบอสโจสั่งพักงานน้องเบียร์นะครับแล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวหรือออกมาโพสต์ ใหญ่ดังนี้นะฮะเป็นอะไรที่สุดยอดรวมทั้งโพสต์ถึงลูกสาวด้วยนะครับเป็นเรื่องอะไรอย่างไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยเพื่อเป็น กำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวสาวสาว <laughs> ก็ เมื่อคืนก็เกิดดราม่าใหญ่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะกรณีที่อย่างที่พวกเรารู้ก็คือ โลกโซเชียลเอาคลิปที่น้องเบียร์เต้น ไม่เหมาะสมบนเวทีเนาะไปโพสต์ ในโลกออนไลน์ทำให้บอสโจเรียกน้องเบียร์เข้าไปพูดคุยตักเตือน หลังจากนั้นก็น้องเบียร์ก็ออกมาโพสต์โน่นนี่นั่นหลายประเด็นอะไรลุงไม่อยากเอามันข่าวซ้ำแล้วล่ะแต่ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะบอสโจก็ออกมาโพสต์ใหญ่ เพิ่มเติมนะ ในกรณีดังกล่าวนะเมื่อสักประมาณชั่วโมงเศษๆที่ผ่านมานะลุงขออนุญาต อ่านให้ฟังเนาะอ่านให้ฟังแล้วก็รวมทั้งโพสต์ถึงลูกสาวด้วยว่าอย่างไร เพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันว่าการทำงานของแต่ละที่แต่ละทีมแต่ละองค์กรเนี่ยมันต้องมีหลักการมีกฎกติกามี ผู้บังคับบัญชามีผู้บริหารอะไรเงี้ยมันถึงจะอยู่ได้เพราะคนเป็นร้อยร้อยพ่อพันแม่ยังไงมันอยู่ไม่ได้เนาะ บอสโจออกมาโพสต์ว่าอย่างไรนะก่อนไปฝากดูแลตัวเองเรื่องสายตานะครับ ใช้แว่นทั่วไปมันไม่มีตัวกรองแสงแบบนี้มันจะทำให้เราแสบตาน้ำตาไหลเป็นเลนส์พลาสติกนะ ฟ้าฟ้าลายลายแสบแสบใส่แล้วน้ำตาไหลแสบยิ่งดูยิ่งแสบเกิดจากมันไม่มีตัวกรองแสงมันมีแต่ตัวรวมแสงและเป็นเลนส์พลาสติก ยิ่งแล้วใหญ่เลยตายิ่งฝ้าฟางใหญ่ เปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้นะครับที่มีตัวกรองแสงแบบนี้เป็นเลนส์กระจกแท้นะ กรอบเป็นโลหะแข็งแรงทนทานอย่างดีนะลุงใช้มาสี่ปีแล้วนี่เฉพาะ เอฟ ซี ละหาทั่วๆไปไม่เจอแน่นอน ไปหาได้เลยไม่เจอนะครับคุณภาพขนาดนี้นะ เปลี่ยนได้ที่นี่เลยหนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งอีกสี่เก้านะครับเปลี่ยนซะดูแลตัวเองให้ดีนะครับเดี๋ยวลุงจะใส่อ่าน โอ้โหมันชัดแจ๋วเลยนะครับอ่านตัวหนังสือเล็กๆขนาดนี้ได้อะ โอ้ยเดี๋ยวนะพอลดแสงมันจะได้เห็น เนาะมันไกลเนาะมันมันสะท้อนมันเลยมองไม่เห็น ให้เห็น ตัวหนังสือมันเล็กมากเห็นไหมแต่ลุงอ่านเห็นจากการใช้แว่นตา <coughs> บอสโจออกมาโพสต์สักประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วบอกว่า องค์กรนั้นจะอยู่รอดได้ยังไง ถ้าไม่มีวินัยไม่มีกฎระเบียบกติกา อย่าเอาอารมณ์มาเหนือเหตุผล อย่าเอาความชอบไม่ชอบมาอยู่เหนือความถูกต้อง โดยไม่รู้ดำรู้แดง สังคมหมู่มาก เมื่ออยู่ร่วมกัน ต้องมีกฎระเบียบ ตัวอย่างที่ดีไม่ดีมีไว้ให้เห็น หรือใครอยากจะทำอะไรอย่างไง ก็ทำเลย อยากจะขีดเขียนอะไรลงเฟซ อยากจะพูดอะไร ตามใจชอบตามใจฉัน โดยไม่คำนึงถึง ภาพลบภาพลักษณ์ของงานของอาชีพ ไม่ให้เกียรติเพื่อน ไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่ ไม่ให้เกียรติเวทีที่ให้เกียรติสถาบัน และองค์กรจะอยู่ได้ยังไงโอ้โหยังไม่จบนะครับมีต่ออีก วันนี้อาจจะสะใจหรือไม่สนใจอะไร บางคนคิดว่าวงนี้ไม่ถูกใจก็แค่เปลี่ยนวงใหม่ แต่อย่าลืมชีวิต มีขึ้นลง การมีตัวเลือกเยอะมันดีกว่าการมีตัวเลือกน้อยอยู่แล้ว วันนี้ มีโอกาสแต่ไม่ได้รักษาไว้ วันหน้า อาจจะไม่มีโอกาสเลยก็ได้ และจงจำไว้ต่อให้เปลี่ยนไปวงไหนๆหรือสังคมไหนองค์กรไหนๆ ในโลกใบนี้ย่อม มี กฎระเบียบที่พึงปฏิบัติ ความเก่งมันฝึกบอกสอนได้แต่ทัศนคติจิตใจมันสอนกันยาก และลูกๆจงจำไว้อีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพอนะครับ เออเออเอออยู่ไหน เดี๋ยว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 เออ องค์กร นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจำไว้อีกว่ามันตัดความนะ อ๋อ เจอเจอเจอไว้อีกว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่คนรักและเอ็นดูจงเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนอย่า อ่อนแอโอ้โห โพสต์สนั่นโซเชียลนะครับคอมเมนต์เป็น สองพันเจ็ดร้อย ความคิดเห็น เกือบเกือบสามร้อยแชร์ไปสามสิบแชร์ นี่แหละครับก็การอยู่ใน คนหมู่มากเนาะแล้วยังมีตอบใต้คอมเมนต์อีกนะ พอจบตอบใต้คอมเมนต์ว่าประเด็นที่เต้นเกินเลยคือไม่ถึงขณะ ที่จะต้องพักงานแต่ประเด็นสำคัญหัวหน้าบอกเตือน แต่ดันไปโพสต์ ด้วยคำพูดก้าวร้าว ผมซอมดูพฤติกรรมมาตลอด งั้นจะมีหัวหน้าทีม มีลูกทีม มีผู้บังคับบัญชา มีผู้ใต้บังคับบัญชาไว้ทำไมจบนะ แล้วก็ จุดๆๆเยอะแยะมากมาย นี่คือสิ่งที่บอสโจ ออกมาโพสต์นะครับ ให้เห็นถึงดราม่าที่มันเกิดเมื่อคืนนี้ แล้วก็ทำให้ เตือนคนในวงคนอื่นๆนะครับ ให้รู้ไว้ด้วย รวมทั้งหลังจากนั้นก่อนหน้านั้นก็โพสต์ถึงลูกสาวเนอะได้กินใจพอสมควรเลย ตอนที่ลูกสาวไปซ้อมนะ โพสต์ประเด็นอะไรลูกสาว ลูกสาวก็โพสต์ เกี่ยวกับลูกสาวมาซ้อมวันนี้นะครับ ลูกรัก เดี๋ยวลุงเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังเนาะกรณีลูกสาวเนาะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก นี่สี่นาทีเนี่ยโอ้โห ลุงก็ตามข่าวคราวเนาะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็แรงอะไรเงี้ย ก็ทำให้ให้ วงนะ เสียชื่อเสียงได้ครับก็บอกสอนก็ ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ นี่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 ที่โพสต์ถึงลูกสาว แก้น้อยนะครับคนสวยของพ่อ เพิ่นมาซ้อมโชว์ใหม่ เริ่มเปิดวงสิบเจ็ดตุลานี้อ๋อโห นี่คือโพสต์โพสต์ถึงลูกสาวนะครับ น้องอิงยังไม่เคยทำให้บอสโจหนักใจต้องบอกพูดถึงข้อเท็จจริงก็เป็นแบบนั้นส่วน คนอื่นๆมีไหมมันก็มีเรื่องธรรมดานะแต่ก็ลุงไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะทุกคนมีส่วนผิดส่วนถูกกันได้เป็นไปตามเหตุปัจจัยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในกรอบในกฎกติกาที่เขา สร้างไว้ของแต่ละทีมแต่ละวง เพื่อที่จะให้ คนที่ร้อยพ่อพันแม่อยู่ด้วยกันอย่าง อย่างสันตินะลุงเคยเป็นทหารผ่านทหารมาเนี่ยครูไม่ใช่ใจร้ายใจดำหรอกแต่ครูอยากให้เราเป็น อยู่ในกฎอยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบไม่งั้นสั่งกันไม่ได้บอกกันไม่ได้นะครับ ทำให้ องค์กรไปต่อได้ยากด้วย เรื่องนี้ บอสโจทำได้ถูกต้องนะนี่คือเหตุเข้าใจแล้วก็ เมื่อคนเราผิดพลาดแล้วก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ทำให้ตัวเอง พัฒนาขึ้นมานะครับแต่เรื่องนี้ไม่ใหญ่เท่ากับกระแสที่ออกมาในปัจจุบันเนี่ยเรื่องเจนนี่เนี่ยใหญ่กว่าเยอะนะดังกว่าเยอะยังปรับยังเปลี่ยนอะไรได้เลยเรื่องแค่นี้สามารถปรับเปลี่ยนได้อันนี้ในความเห็นของลุงนะ คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย